อ่ะข้อ12นะฮะเขาบอกว่าให้หาปริมาตรของปริซึมนี้ฮะโอ้โหง่ายมากเลย <laughs> ทำไง ปริมาตร ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้พื้นที่ฐานมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ป่ะอ่ะสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูมาครับเธอ
ซูชิคางหมูคือ เส้น1/2คูณฐานคูณสูงหรือเปล่า
เออ ไหนคือฐาน <laughs>
ผลบวกด้านขนานบอก
เก่งมากผลบวกด้านขนานก็คือ59 บวก
5 9
75ใช่ไหม แล้วก็คูณสูงก็คือ46แล้วก็คูณสูงของปริซึม ก็คือ120จบไหมครับ
ครับ
เอาล่ะก็กดเครื่องเลยแล้วกันเนาะ เพื่อความสบายใจ
ก็คือคิดเลขสบายใจจัง
<laughs>
ใช้กี่ครั้งก็ไม่อยากต้องคิดเอง
เออ
แต่ว่าตอนสอบผมไม่ให้ใช้มันก็เลยแบบว่าลำบากสุดๆเลย
เอาเหรอ
แต่ว่ามีสูตรอยู่แล้วมันก็พอใช้ได้อยู่
เอางั้น
สูตรคูณเร็วบวกเร็ว
ไม่ใช้เครื่องไหมล่ะอ้าวท้าทาย เพราะว่าเรายังไม่เหนื่อย
42ก็เอา2ไปหาร46ก่อน
ยา
เพราะเร็วสุด
ได้ เหลือ23มา
ครับ
และ
59บวก75ก็ต้องลงท้ายด้วยเลข4
โอเค
แล้วก็เอา12เอา13ไปบวก
อือหือ
มันไม่ใช่12ไปบวกอีก
เป็น13 134คูณกับ23ตั้งคูณเลยแล้วกันนะ
ครับ3คูณ134ก็เป็น400 402
3 4 12ใส่2ทด1ใช่ป่ะ3 3 9ใส่0 3 1 3ใช่ป่ะเฮ้ย300หรือ400
4
เออ4 4พี่ลืมทด แล้วก็2ก็คือ8 6 2แล้วก็บวกนะ2 8 0 3อ่ะแล้วไงต่อคูณกับอีก120อ่ะ
4 3 เอาคนละ20
เออ0มา2 2เป็น 4 2 8 16
แล้วก็ 8 2 16แล้วก็เติม1
6ถูกไหม
แล้วก็ จะเป็น เลขเดิม
8 9 6 3คำตอบคือ300,000เลยเหรอ อ๋อ
มันเป็น
มองไม่เห็น
369,000จุดพัน แค หลักร้อยมันแค่300
840ครับผมตอบข้อ4ครับผม <laughs> มองเห็นข้างล่างไหม ในหน้าจอน้องอ่ะเห็นนะครับโอเค จบฮะ อันนี้คือแบบไม่กดเครื่องนะนั่งคิดเองก็ไม่ได้ยากมาก